วันนี้นัทกับบอลน่ะจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับ กินดูกินเข้าไป หายใจเป็นไงคล่องเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นัทนะครับผมจากรายการตัวแตกนะครับเฮ้ย
บอลครับตัวแตกเหมือนกันฮะ อะไร
ทำไมปากชมพูจังเลยอ่ะมาดูปากใกล้ๆ
ไม่ไม่ไม่ข้ามไปข้ามไปข้ามไป
ปกติคลิปอื่นไม่เห็นชมพูขนาดนี้เลย
เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวมันเผ็ด
คนดูเชื่อปะเชื่อปะเชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดสองเมื่อกี้เห็น
พอเข้าเรื่องมีสาระไป
คือวันนี้นัทกับบอลน่ะจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งปีอ่ะเราแบบชานมไข่มุกหมูกรอบ
ก๋วยเตี๋ยวของทอดเกี๊ยวทอด
เอ่อ เอ เอส เอ็ม อาร์ไข่มุกอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันแบบไม่คลีนนะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแนะนำ
เออเออ
ไอ เอ็ม ยู นี่
หรือเรียกว่าเครื่องดื่มเห็ดหิมะ
เห็ดหิมะ
อ่า
บอกว่าคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะ
เป็นเพลงปะชื่อเพลงคล้ายๆ
เพลงของอะไรนะใช่โปเตโต้คอนเนอร์ปะ
ของพี่เบิร์ดธงชัยโว้ย
เฮ้ย อ๋ออันนั้นมันโปเตโต้โปเตโต้มันอะไรนะ
รักแพ้ดูแลไม่ได้
รักแพ้ดูแล
คนละเรื่องเลยครับผม
คือช่วงต้นเดือนธันวาใช่ไหมนัทเห็น ad ไอ เอ็ม ยู ขึ้นมาที่มีแบบณเดชน์อ่ะเป็นพรีเซนเตอร์หล่อๆ
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยช่วยสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ให้ลองกินติดกันสิบสี่วันแล้วนัทกับบอลอ่ะก็กินมาแล้วสิบสี่วันใช่ไหมแล้วเนี่ยคือซื้อไปเติมที่ออฟฟิศคือออฟฟิศอ่ะมีขวดเปล่าคือเยอะมาก
ใช่ บอกก่อนเลยว่าที่จริงเราสองคนอ่ะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
เพราะว่านัทอะเดินทางบ่อยแบบไปต่างจังหวัดไปแบบไปกินนู่นกินนี่ขึ้นมอไซค์แล้วก็แบบฝนตกอีกเนี่ยฝนเพิ่งตกเลยดูถนนเปียกๆเนาะ
ส่วนบอลน่ะเป็นภูมิแพ้แบบเป็นตั้งแต่
แพ้คำว่ารัก เอาไม่ขัดไม่ขัดไม่ขัด
พักคำว่าแร้เอ้ยแพ้ความว่ารักเล่นอีกรอบทำไมวะ
เอ้ย เอ้ย
เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเป็นตั้งแต่เกิดเลยแบบน่าจะเป็นเพราะแบบสืบทอดมาจากพ่ออันนั้นเป็นมรดกปะวะ ปกติแล้วอ๋อกรรมพันธุ์
อาจจะ
<laughs> เป็นกรรมพันธุ์จากคุณพ่อเป็นอยู่แล้วแล้วแบบหายใจไม่ค่อยออกเวลาไปห้องแอร์ที่แอร์เย็นๆเงี้ยก็ฟืดฟัดฟืดฟัดตลอดน้ำมูกไหลแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะเออ
อ่าอ่า อ่าเออ เออคือเห็นในออฟฟิศชอบแบบ
ใช่ปะ
อะไรเงี้ยแล้วกินยาเห็นกินยาบ่อยด้วย
คือมัน เนี่ยคือมันหายใจไม่ออกแบบข้างหนึ่งออกสลับไปมาอีกข้างไม่ออก
เนาะ แล้วกินมาสิบสี่วันแล้วรู้สึกเป็นไง
รู้สึกดีขึ้นหายใจโล่งขึ้นแบบ
สดชื่นเลยนี่ให้ดู sample ก่อนว่ามันแบบหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปที่ออฟฟิศเพราะว่าตรงนี้คนเยอะเดี๋ยวแบบมันแออัดแล้วก็เดี๋ยวกวนลูกค้าที่เซเว่นเนาะ
ไป
ไป
เรา warp ไปที่นู่นออฟฟิศเจอกัน
ไป เล่นไปเรื่อย
อะไรนะ
ไปเดี๋ยวให้ดูตู้เย็นว่าแบบเต็มไปด้วย ไอ เอ็ม ยู นะฮะ นี่ให้ดูตู้เย็นเรามีตุนไว้แล้วสี่ขวดแบบเย็นๆเนาะเดี๋ยวแช่เข้าไปแล้วเราก็ เปลี่ยนขวดไปกินกันรีวิวจะได้เห็นว่าข้างในรสชาติเป็นยังไงขวดเย็น
ของดีเราก็ต้องตุนนี่ครับ
ๆคนละขวดเนาะ
คนละขวดก็พอละได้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 
พอปะเออพอละ อ่าไปแล้วก็เดี๋ยวเอาแก้ว
โอ้ยตัวนี้
รับบทคนโง่อีกแล้วครับ อุ้ยโต๊ะทำงานใหม่ครับใหม่กริปใหม่กริป
ไม่ใช่อะไรคือข้างล่างตอนนี้คือคนเยอะมากแล้วก็นัดอะไม่มีที่นั่งก็เลยต้องมานั่งคนเดียวเหงาๆนี่เดี๋ยวคนหาว่าเราอะกินไม่จริงตอนเช้านะกินไปแล้วหนึ่งขวดนะครับหมดขวดเลย ดีเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบนึงแต่ว่าเราอะเคยกินกันอยู่แล้วแต่ก่อนอื่นเลยอะเดี๋ยวพูดเครื่องดื่มอีกทีหนึ่งชื่อว่า ไอ เอ็ม ยู นะครับมันจะช่วยเรื่องการสร้างภูมิต้านทานรู้ว่าเราทำไมมันถึงช่วยสร้างภูมิต้านทาน
ไม่รู้ครับวันนี้รับบทเป็นเต้าโง่ทั้งคลิปเลยฮะ
คืออันเนี้ยมันจะมีสารชื่อว่า betaglucan รู้ไหมช่วยอะไร
น่าจะช่วยให้หน้าใส
อันนั้นมันกลูตา เบต้ากลูแคนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอาหารให้กับเม็ดเลือดขาวร่างกายของคนเราเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดขาวใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะช่วยช่วยส่งออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าเม็ดเลือดขาวอ่ะ
อืม ไม่รู้อะ
เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะช่วยเรื่องสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นน่ะการที่เรากินอันนี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีสาร betaglucan เป็นอาหารให้กับเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวมันก็จะแข็งแรงใช่ป่ะ
อืม
พอมันแข็งแรงอ่ะมันก็จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ได้ดีขึ้น
อ่า
มีถึง สามพันแปดร้อย มิลลิกรัมซึ่ง betaglucan เนี่ยมันได้มาจากเมือกเห็ดธรรมชาติมาเดี๋ยวเราแกะ
อืม
ต้องเขย่ากันดู เขาบอกว่าเป็นทางเลือกสุขภาพน้ำตาลไขมันโซเดียมผ่านเกณฑ์แล้วก็แคลอรี่แค่ยี่สิบห้าเอง นี่
อืม
หน้าตาเป็นไง
ดีนะกลิ่นหอมเลยอะ
อืมกลิ่นหอมมันกลิ่นมันเหมือนเรากินในเนี่ย
วานิลาปะมะลิมะลิกลิ่นคล้ายๆมะลิเลยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มะ มะลิแล้วก็กินแบบลูกตาลอยแก้ว
อืม
ฮะเดี๋ยวเราเทให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงเผื่อคนอยากเห็นอยากรู้ มันมันเหมือนกินวุ้นอะวุ้นมะลิหอมๆ
ใช่ ใช่
กินง่ายนะ
คือบางคนนะคิดว่าเครื่องดื่มที่แบบช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นน่ะจะรสชาติไม่ค่อยดี
นี่ตอนแรกคิดในหัวว่าแบบรสชาติมันน่าจะแบบไม่อร่อยแน่ๆเลยอะ
ดี จำได้ว่าตอนมึงเอาให้กูครั้งแรกแบบลองดูไม่ไม่
ขอความรู้สึกแรกที่กินดิแบบว่าตอนเนี้ยอ่ะบอลไม่เคยกินใช่ปะสมมุติแล้วสมมุติ
อ่าสมมติสมมติ
มึงอ่ะมันช่วยแบบภูมิต้านทานอ่ะลองกินดูเห็นแบบป่วยบ่อย
จะดีวะ
เออลองกินดูมันอร่อย
ไม่เอา
กินดูกินเข้าไป
อืม
อืม เป็นไงอร่อยเนาะ
กินง่ายมีเนื้อเนื้อด้วยมีประโยชน์ด้วยฮะ
โยชน์มีเนื้อเนื้อเหมือนกินชานมไข่มุกที่เป็นบุก
คือกลืนได้ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้แต่มันเหมือนมี texture ของเห็ดหูหนูให้เคี้ยวเคี้ยว
มี texture อืมใช่
เออ
เนาะ
แล้วมันหวานนิดนึงด้วยไงกินง่ายอืมกรึบเดียวหมด หายใจเป็นไงหายใจ
คล่องเลย
ที่เราคล่องเพราะเรากินมาแล้วไงสิบสี่วัน
กินมาแล้วสิบสี่วันที่สำคัญนะครับ ตัว ไอ เอ็ม ยู เนี่ยมีการวิจัยมาแล้วว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนที่กินเนี่ยมีภูมิที่ดีขึ้น เขาทำวิจัยทั้งหมด สองร้อย คน ก็ประมาณแบบ ร้อย กว่าๆ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ อัพ คือประโยชน์เยอะอย่างเงี้ยแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆ เพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมประโยชน์ให้กับร่างกาย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงอ่ะเราสองคนไม่เอามาพูด เพราะว่าถ้าเกิดเรารีวิวอะไรพวกนี้ไปแล้วมันแย่คนดูจะด่าแน่นอน
ใช่
ก็อยากจะให้คือทุกคนเนี่ยไปซื้อมากินดูแล้วแบบช่วงนี้ฝุ่นเยอะ พี เอ็ม เยอะนะครับ
เรียกว่าตอบโจทย์เลยสำหรับช่วงนี้อืมแล้วราคาถือว่าไม่แพงนะเออห้าสิบห้าบาท
อืมตอบโจทย์สำหรับคนเป็นภูมิแพ้ ไม่แพงเท่าไหร่นะ ห้าสิบห้า บาท
อืม
เนาะแล้วแพคเกจจิ้งก็ดูสวยแล้วก็กินแล้วเหมือนกับเป็นณเดชน์ไหน edit แปลงนะกับบอลให้เป็นณเดชน์หน่อยครับ มาเรากินแล้วจะแกเป็นณเดชน์
ปิ้ง ทำทำไมเนี่ย
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อมีขายที่ไหนบ้างครับคุณบอล
สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ
ใครที่อยากจะซื้อ Delivery นะครับ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ at wellness library life ที่แปลว่าชีวิตนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ สาระทั้งคลิปเลย ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งแบบสิ่งดีๆ ได้รู้เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวอีกเนาะเบต้ากลูแคนอีกเนาะเออ
ความรู้ทางวิทยาศาสตร์อืม
นะครับผม ใครที่ไปซื้อมาแล้วก็แบบแท็กเราได้
แบบกินแล้วอืม
กินแล้วเป็นยังไง มา มาคอมเมนต์ในใน YouTube ใน Facebook ได้หมดเลย
อืมมาบอกกันว่าแบบเฮ้ยแบบมันช่วยจริงเปล่ามันดีจริงไหมอะไรอย่างงี้
เนาะ นะครับ ขวดละแค่ ห้าสิบห้า บาทเอง ก็ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้ด้วย เป็นกระเช้าให้กับผู้ใหญ่ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อืมเรียงเป็นกระเช้าก็สวยดีนะ
ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราสองคนไปแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ